กับข้าวเหนียวดำจ้ะใบตัวผู้เด้อมาอน,นี่พักมากจากเมืองไทยจ้ะมะละขมขมจ้ะสามหน่วยสามปอนด์ปอนด์หนึ่งมันก็ตกไปสามสิบสามหน่วยสามหน่วยลอยหนึ่ง กลือพวงพวงน้อยน้อยเนี่ยกะระลอยหนึ่งเนี่ยเนี่ยเท่านี้สองลอยหกหน่วยอะมาละมาละชีโนอกอ่ะเพื่อนเพื่อนกะกะอยากกินกะเลยเลยซื้อจ้ะมันกับแพงยเยอะแต่วาขึ้นแพงเนาะเนี่ยแย่ถนนบแมนมาจากเมืองไทยจากถนนเลยอาจไปเห็นหลานหลานหนึ่งแต่คงส่มาจาก ทงัทงพังศิลปินกาได้หรอกมันถูกอืมอืมคุณมโยร์ยินงข้าวกับซุปขนมนินงข้าวกับซุปขนมนจะเป็นเพื่อนมาก

มุสิบหาปอนได้ทอนได้นี่อันนี้เป็นเมนของไทยด้วยได้สามทองได้ไอชูพูสองกำ 음료는 롯데타임입니다. 음료는 롯데타임입니다. คนสีบกมาขมข้ากินได้แต่ข้าวเหนียวจำไว้เด้ะเพื่อนเพื่อนแตเพื่อนชิ้นหนึ่งเขาเขากัําเนี่ยนะเพื่อนเพื่อนต้องใส่สมมติว่าใส่ข้าวเหนียวอันข้าวเหนียวขาวสามข้าวกั้าอันหนึ่งเด้อจะเพื่อนเพื่อนใส่ข้าวกั้าหลายกลัวมันสิ แข yup. <c bio> ็งจ <c oughs> <c oughs> ้ะเนี่ยบบแข็งแน่เนี่ยต้องใส่แบบนั้นจ้ะถามว่ามันจะเป็นสีขาวบองบเป็นจ้ะมันสะมาร่วมกันมันสีขอบกำมคือเกาขอบกำสอง ขอนยาขาวถ้วยนึงนสิหนึ่งข้าวกลัมเอาเบอแมนขาวขาวสองขอนยากลัมถ้วยนึง ทุกทีกินอะไรเล่าแม่ยิ่งเพิ่มเพิ่มฟุ้งตอกตับเพิ่ม Gig for a team and twenty pounds a month. This 5G ready sitting is the biggest, smallest thing to happen to your phone. Take any phone bunch of buttons weight by connecting it to EEE, the UK's number one network. So get our smallest, biggest simple deal, a lot of 160 gigs for just twenty pounds a month online or over the phone. That's kind of a big deal. Mm. You get fixed. เวลาผมพอมันมีแพ็กหนึ่งแพ็กหนึ่งมันลงไง F3 แบบแพ็กหนึ่งมันลกหน่อยมันม่ม,มสี่มันสองปอนเก่าๆไหมเพื่อนๆแบบสมมวตัวาสามปอนจ้ะปอนหนึ่งก็ตอนนี้ก็แลกได้สามสามแปดน้องมันนี้สามแปด 38บาทเท่าก it so ับสอง0 0กยสองดี๋ยกว่ายคอชิบังกับป๋องมเพราะว่า

พอยหญ่กินสเต็กขอต้องกินน้ำน,น,นมเยอะก่ายกเว้นบอมม,มี่ออมมกะเผาเอลีคอยกินเนาะคนมันบ่มหมักมันก็คือบ่มหมักล่ะเพื่อนเือนมันบแมเนว่าสิเปียนนิสัยบะได้คนเฮามาักอันไหนมานกยกินอันนะั้น กดมากกดมากกินอาหารเป็นกบกินแบบนี้เลยนะสำหรับกิปนี่กับทอน,นี่ก็เลิศเพื่อน คุยใหญ่ขอกินหลังไม่เนาะเจอกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบายบายถ้าใครชอบกกดแชร์ไอ่ตองกดแชร์กดซับตะไข่ก,ขกดติดตามให้ยายแอนเด้อกดติดตาม